สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจ๋าแล้วก็คุณครู
คุณครูพรค่ะ
ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้คุณครูพรจะพาเด็กๆทำอะไรคะ
วันนี้คุณครูพรจะพาเด็กๆเคลื่อนไหวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกสมาธิกันก่อน ด้วยเพลง ใบไม้ต้นเดียวกันค่ะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
We are the leaf of one tree. We are the wave of one sea. The time has come for all to live as one. We are the star of one sky.
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
และกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจ๋าจะให้ทำอะไรคะคุณครูจ๋าจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจังหวะที่คุณครูจ๋าเคาะนะคะ โดยมีข้อตกลงนะคะก็คือถ้าคุณครูจ๋าพูดว่า เครื่องบินให้เด็กๆทำท่าเครื่องบินด้วยแต่ถ้าคุณครูจ๋าพูดว่า รถยนต์ ก็ให้เด็กๆทำท่ารถยนต์เลยนะคะ แล้วถ้าคุณครูจ๋าพูดว่าเรือให้เด็กๆทำท่าเรือค่ะ
พายเรือก็ได้
ค่ะพายเรือก็ได้นะคะแล้วให้เด็กๆทำท่าทางตามจังหวะที่คุณครูจ๋าเคาะนะคะถ้าคุณครูจ๋าเคาะช้าๆแบบนี้ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวช้าๆแล้วก็ทำท่าไปด้วยนะคะแต่ถ้าคุณครูจ๋าเคาะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวเร็วๆเลยนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณครูจ๋าเคาะ1 2เด็กๆต้องหยุดอยู่ท่านั้นทันทีเลยนะคะ คุณครูพรพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วถ้าเด็กพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะคุณครูพร เรือ อยู่ทันทีเลยค่ะ เด็กๆเก่งจังเลยค่ะเด็กๆเก่งเลยอีกรอบนะคะเด็กๆเครื่องบิน
ค่ะ
เครื่องบิน รถยนต์ รถยนต์รถยนต์รถยนต์ เด็กๆเก่งจังเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเราก็จบลงไปแล้วนะคะสนุกไหมคะเด็กๆสนุกไหมคะคุณครูพร
สนุกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดี
สวัสดีค่ะ